พี่ขับรถกลับมาเลยผมวิ่งมามอเตอร์คอร์ส
โหนี้ไกล
โอเค ไอ้เหี้ยพี่เก๋ทักมามีแล้ววะ จะบอกว่า
โอ้ยมีคนจริงพี่
มีเขามี55อยู่
มันยิงผมเนี่ย
เดี๋ยวดิไอ้เหี้ยพี่อยู่ไกล
เอามายิงใคร กลับไปเริ่มใหม่เลยนะไอ้เต้
เชี่ยผมตั้งหงิดเยอะสัตว์ยืนมองอยู่เมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวกลับลงไปก่อน โอ้โห เกิดนำสามไอ้สัตว์หมงโลก่อนหมงโลก่อน แล้วก็โหเกิดตรงบ้าน
55กูบอกแล้วว่า55
55ป่ะ
ใช่55เขาเฝ้า
ไอ้เจอกูแน่บอกเลย เมื่อกี้มันเอาสกาผมไปเจาะเกาะ2แม็ก แกไม่มีสิทธิ์ แป๊บนึงรับของกัน ในหัวแบบคิดอยู่แล้วนะว่าไอ้เหี้ยตรงเนี้ยแม่งต้องมีคนดักแต่ก็เดินโง่ๆไปยืนดูเขาอยู่ดี
มันอยู่กันสองคน คนหนึ่งจะฟาร์ม คนหนึ่งจะโคบ แต่คนโคบมันจะเป็น snipe น่าจะเป็นใน55ต้า
หนุกหนานะบอกเลยตาเนี้ยบอกเลยพี่น้องประชาชน
มันจะใช้ Barrett
รถไม่ขับกี่วันหาย
3 วัน 7 วันไม่แน่ใจ
ใช่ มันอยู่ที่แบตอะพี่ ถ้าแบตหมดไปเลยอะมันก็จะลบ
เฮ้ยเบาเบาเบา อยู่ในตึกว่ะ
โอ้ยเต้ไม่ได้ไลฟ์ด้วย
เนี่ยไม่เท่าไหร่ มีอีกเปล่า มีตัวมาแล้วเว้ย อุ้ย มีพวกมาด้วย
ไป
ไปสอง <laughs> ตายหนึ่ง โอ้ย ไหนวะ หาตัวไม่เจอหาตัวไม่เจอ อยู่บนเนินเขา ไม่มีมีดด้วยประเด็น ไอ้เหี้ยผมตายสัตว์เอ้ยไปโดด
นี่มันเติมมันกี่คนเนี่ย
สอง
โอ้แสดงก็เล่นได้อยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ยิงติดเสาว่ะ อืม อืมเนี่ย
ไอ้เหี้ยวิ่งกระโดด
เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยยอมยอมยอม อ๋อไอ้เชี่ยมันมีตัวหนึ่งนอนอยู่ตรงตีนผม ฟาร์มประมาณตรงไหนพี่จับเสียงได้ปะ
ตรงพี่ห้องช่าง
มันเล็งพี่อยู่ด้วย
ใช่เหรอ
เหมือนมันได้ยินเสียงพี่อะ
ไม่พี่ไม่ได้ขยับตัวเลยพี่อยู่เฉย
พี่ออกมาชาร์จได้นะ ซ้ายขวากับผมเลย ตรงนั้นแหละ
ตายตายพร้อมแตกพร้อมแตก
ยิงไม่โดนหัวได้ไงวะงงไม่ไหว
ไม่ได้เข้าสโคปด้วยเมื่อกี้
จ่าหมานจ่าหมาน ว่าอยู่เสียงวิ่งแปลกๆไม่เหมือนซอมบี้ ฮอตมาเต็มเลยวะ พี่อยากเห็นท่าจ่าหมานตายปะ
ทำไมวะ
โคตรทุเรศอะ
ตายเขินเลย
นึกสภาพ ลิงนอนตาย หน้าปก
เดี๋ยวขอหาที่แอบก่อน
สีแม่งใช่เลยไอ้เหี้ย
ไหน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 
ดูในไลฟ์
ไอ้ผีมาไม่หยุดเลยวะ
ใช่ใช่ เออเนี่ย แอบเฉย
โอ้ผีบังตูดเลย โอ้ย มันนอนพี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
บนเนิน
มีตัวอยู่กับพี่